สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผม วันนี้ครับยุ่งยุ่งยุ่งเลยครับ เมื่อคืนจูนรถให้ลูกค้าไปหลายคันครับ งานอะไรครับผมนัดลูกค้าไว้ครับโอ้โห นัดลูกค้าไว้ครับ ไม่เสร็จครับผมเมื่อคืนจูนรถกันดึกนะครับ เสร็จกันเที่ยงคืนตีหนึ่งทุกคืนเลยครับจูนรถนะครับผม งานอะไรไม่เดินเลยนะครับช่วงนี้ขออภัยลูกค้าด้วยนะครับ อันนี้ก็งานแข้งงานอะไรนะครับผมจัดให้คนเดียวเลย นะครับเพราะว่า ผู้ช่วยผมเนี่ยมันหลอกผมอีกแล้วครับผมวันนี้นะครับผมบอกว่าเดี๋ยวเช้าผมมาเปิดร้านรอเลยพี่พี่จะให้ทำอะไรเดี๋ยวผมจัดให้ก่อนเลยคืนนี้ผมจะไปดันพระนครคีรีเขาว่างั้นนะ นี่ผมรอจนบ่ายสามแล้วยังไม่ตื่นเลยครับผมโหยุ่งเลยยุ่งเลยวันนี้ ยุ่งมากนะครับผมโอ้โห ทั้งงานอะไรงานรถเพียบเลยครับดูดิเนี่ยมาส่งกันอีก มาส่งกันตั้งแต่ผมยังไม่ตื่นนอนนะครับโอ้โหของใครบ้างไม่รู้ เดี๋ยวผมทยอยจัดให้นะครับ เอฟ ซี ไม่ต้องห่วงครับ นี่ครับ ผมตื่นมาก็บอกนะครับเสื้อฝาวางไว้นี่นะครับ จัดให้หน่อยครับ <laughs> ก็เดี๋ยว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 ทยอยทำให้เลยนะครับผม ช่วงนี้จะนานหน่อยนะปกติวันเดียวเสร็จหมดอ่ะ อันนี้มองดูเดือนหนึ่งน่าจะยังไม่หมดนะนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามทยอยเร่งให้นะครับ งานฝาเป็นลังเลยครับวันนี้ ซ่อมฝาสี่วาล์วนะครับผม <coughs> เพียบเลยทีนี้โอ้โห ยุ่งกันใหญ่เลย <laughs> นะครับงานข้อด้วยอะไรด้วยนะครับ ห่วงข้อเหวี่ยงก็ยังไม่ได้กึ่งเลยนะครับผมโอ้โห ก็เดี๋ยวทยอยจัดให้นะครับผมตีเสื้ออีกตีปอกอีกนะครับลูกค้าเชียงดาวนะครับผม เนี่ยเชียงใหม่เชียงรายอะไรนี่แหละ นะครับผมเดี๋ยวผมจัดให้วันนี้เลยนะครับ ไม่เกินเที่ยงคืนก็น่าจะเสร็จแล้วตีปอกสองจังหวะนะครับเพราะว่ามันต้องเจาะพอร์ตด้วยนะครับ ตอนนี้ข้อชักสาม ก้านเดิมเปลี่ยนก้านนะครับผม เดี๋ยวลุยให้ต่อเนื่องครับอยู่คนเดียวครับวันนี้ เด็กที่ร้านหลอกผมครับผม <laughs> บอกจะมาเปิดร้านให้แต่เช้าเลยพี่แหมคืนเต็มเข้าไปพอตกเช้าตื่นมาว้าเหวไม่เหลือใครเลยครับผมตอนนี้โอ้โห ทำคนเดียวลุยคนเดียว นะครับผม ก็เดี๋ยวทำให้เท่าที่ทำไหวนะครับผม นะครับงานเยอะมากครับ แผนกรับงานอยู่ฝั่งข้างนู่นนะครับยังไม่ได้ไปดูเลยว่าต่างจังหวัดอ่ะเห็นมีมาสิบยี่สิบกล่องอยู่วันนี้นะครับผม เห็นมาหลายลังอยู่นะครับ เดี๋ยวจัดให้เรื่อยๆนะครับ นี่ก็เวสป้าตีปอกลูกโต นะครับร้อยยี่สิบห้าลูกโต งานเข้าผมเลยวันนี้นะครับ วันเสาร์ด้วยผมนัดลูกค้าไว้วันอาทิตย์นะครับมาเอางานเท่าภูเขาครับผม โอ้โห กองเท่าภูเขาเลยทำตัวเหมือนว่างเลยตอนนี้นะครับ <laughs> ก็อันนี้ก็เชื่อมลูกปืนประคอง สนใจก็ส่งมาทำได้นะครับวันนี้ลูกค้าทำมาแบบว่า มันไม่มีประคองแล้วปลายมันขาดบ่อยนะครับผม ก็เอามาเชื่อมทำลูกปืนประคองได้นะครับผมวันเดียวเสร็จนะครับเดี๋ยวปาดเจียให้สวยๆเลยนะครับ